วันนี้เราอยู่กันที่ American Museum of Natural History ครับ จริง ๆ แล้วในนิวยอร์กเนี่ยมีพิพิธภัณฑ์ที่น่าสนใจหลายที่เลยครับ แต่ด้วยเวลาที่จำกัดอะนะครับ พวกเราก็เลยเลือกที่นี่ครับ เพราะเป็นเรื่องที่พวกเราเนี่ยสนใจมากที่สุด ตื่นตาตื่นใจมากครับ เข้าไปแล้วแบบว้าวทุกอย่างเลย ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าพวกเราเนี่ยมองหาอะไรมากที่สุด แน่นอนครับ พวกเรามองหาม้า ถ้ามองไปที่ประวัติศาสตร์อะนะครับ เราจะพบว่ามนุษย์กับม้าเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกัน แรกเริ่มเลยนะครับ มนุษย์เนี่ยก็จับม้ามากินครับ จนกระทั่ง 8,000 ปีก่อนเนี่ยเราก็เลี้ยงม้าครับ เพื่อเอาไว้กินเช่นเดียวกัน 3,000 ปีต่อมาบทบาทเริ่มเปลี่ยนไปครับ จากที่กินอย่างเดียวเราก็เอาเขามาขี่ด้วย เอามาลากรถด้วย ใช้ทั้งในการเดินทางในการศึกสงคราม การขี่ม้าทำให้มนุษย์สามารถเดินทางได้ไกลขึ้นครับ จะพูดว่าม้าเนี่ยมีผลต่อวิวัฒนาการของมนุษย์ก็ไม่ผิดเพี้ยนเลยครับ ที่หมอเดินดูนะครับ แทบทุกวัฒนธรรมเนี่ยจะมีเรื่องเกี่ยวกับม้าเข้ามาผูกด้วยครับ ทั้งฝั่งอเมริกา แอฟริกา ยุโรป และก็เอเชีย อุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการใช้งานม้าเนี่ยมีให้เห็นมากมายเลยครับ เห็นแล้วก็แบบตื่นตาตื่นใจ แต่ละชิ้นเนี่ยสวยงามไม่เบา ทุกอย่างอะเปลี่ยนไปเมื่อประมาณ 200 ปีก่อนเท่านั้นเองครับ ที่เราเริ่มมีเครื่องจักร บทบาทของม้าที่เราเอาเขามาใช้งานนะครับก็เริ่มเปลี่ยนไปกลายเป็นสัตว์เลี้ยงครับ